รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ฉันมีความสุข เกินกว่าใคร มีความสวยงดงามกว่าใคร
สนับสนุนโดย สร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุลมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ
คณะนักวิจัยได้ร่วมกันวิจัยพัฒนาสารสกัดมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งและบัวบก ให้เข้าไปร่วมกันทำงานเสริมประสิทธิภาพกันในร่างกาย แล้วทำให้เม็ดเลือดขาว ซึ่งก็คือ ที เอช หนึ่ง ที เอช สอง ที เอช สิบเจ็ด แล้วก็ T regulator ร่วมกันทำงานอย่างบูรณาการ แล้วก็ทำให้มีภูมิคุ้มกันที่สมดุล เป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ
ผู้สูงอายุมักมีปัญหาสุขภาพของดวงตาที่เสื่อมลงไปตามอายุที่เพิ่มขึ้น อีกทั้งในปัจจุบัน วัยทำงานและวัยรุ่นมีการใช้คอมพิวเตอร์และสมาร์ทโฟนเป็นเวลานานๆ ทำให้เกิดความเสื่อมของดวงตาเร็วยิ่งขึ้น หลังจากที่แอปโก้ได้แนะนำผลิตภัณฑ์สำหรับถนอมดวงตาได้เพียง สี่ สัปดาห์ มีผู้ใช้และพึงพอใจอย่างมาก แอปโก้จึงได้จัดงานเปิดวิสัยทัศน์เพื่อทัศนวิสัยที่ดี มิติใหม่ของการถนอมดวงตา เพื่อให้ผู้ที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์และมีปัญหาเกี่ยวกับดวงตาได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ โดยในงานนี้มีผู้ให้ความสนใจและมีผู้อาสาเข้ามาเล่าประสบการณ์ของตนเองเป็นจำนวนมาก เรามาฟังประสบการณ์ส่วนหนึ่งของท่านเหล่านี้กันค่ะ
คุณรัศมีแขมีปัญหาเรื่องของ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สายตายาว
ใช่ค่ะ คือมองมองตัวเล็กๆไม่เห็น ก็ก็เลยไปตัดแว่นค่ะ
อ่ะแล้วแล้วมันรู้สึกว่ามันผิดปกติมากขึ้นไป จากตรงนั้นยังไงฮะ
ก็ ก็แว่นอันเดิมก็ใส่มาเรื่อยๆใช่ไหมคะ
อืม
ทีนี้ก่อนที่จะมารู้จักงานวิจัยแอปโก้เนี่ย
ครับ
ได้คุยกับลูกไว้ว่า เอ๊ะเหมือนแว่นอันเก่ามัน มันมองแล้วมันไม่ชัด ก็คิดว่าจะไปตัดแว่นอันใหม่
อืม คือเลนส์เนี่ยมันไม่เสื่อมหรอกแต่เราเนี่ยเปลี่ยนไปใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ เพราะว่าสิบปีแล้ว
อ่าเสร็จแล้วก็
ค่ะ
จะไปตัดแว่นใหม่
ค่ะ
เสร็จแล้วยังไงฮะ
ก็พอดีเพื่อน <chuckles> เพื่อน พามารู้จักงานวิจัยแอปโก้
อ๋อ อ่าฮะ
ก็ได้เข้ามาศึกษาแล้วก็เมื่อวันที่สองตุลาก็
ครับ
ก็ได้ใช้ผลิตภัณฑ์แล้วก็
ซึ่งก็เป็นช่วงที่เราได้งานวิจัยชิ้นนี้ออกมา
ดี ใช่ค่ะงานวิจัย
นะครับ
APCO ค่ะ
อืมอืมแล้วแล้วยังไงครับได้ทดลอง
ก็ตั้งแต่วันที่สองตุลา
อืม
รู้สึกว่าดีขึ้น ตาใสขึ้นแล้วก็เอ๊ะทำไมมอง
อืม
มองตัวเล็กๆเห็น พอด
ใส่แว่นด้วยป่ะฮะใส่แว่นอันเดิมป่ะฮะ
ี ไม่ไม่อันเดิมค่ะ
อ่าอันเดิมยังใส่อยู่
คือเมื่อก่อนจะจะติดแว่นคือไปไหนต้องมองกระเป๋าก่อนว่ามีแว่นไหมเพราะว่าถ้าออกไปข้างนอกไม่มีแว่นมันก็จะ
อ่า ทำอะไรไม่ได้
ใช่ค่ะมันน่ารำคาญคือ
อื ม คือมันเป็นเหมือนเหมือนเป็นเป็นอุปกรณ์ประจำตัว
คือต้องพกแว่นเรื่อยๆใช่ค่ะใช่ค่ะ
จริงๆอะนะฮะเออ
ใช่ค่ะ
คือนอกจากโทรศัพท์มือถือแล้วนะต้องมีแว่นตาอีกนะอ่ะเสร็จแล้วก็ได้ลองทดสอบดูเรื่องเอ่อเกี่ยวกับสายตาเกี่ยวกับดวงตาแล้ว
ใช่ค่ะ ก็ ค่ะ
รู้สึกใสขึ้นตาใสขึ้น
ใช่ค่ะ
หลังจากนั้นกี่วันถึงรู้สึกว่าเห็นผลความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น
สิบสองวันค่ะ
อืมเร็วนะฮะถือว่าเร็วมากเออ
ค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็ ไม่ได้พกแว่นละ
ฮะ
แล้วก็มาดูก็ยังตอนแรกก็งงๆนะคะ
อืม
มันเป็นไปได้ยังไงเร็วขนาดนั้นแล้วก็มาดูดูดูที่บอร์ดก็ก็อ่านได้ก็ไม่พกแว่นแล้วตอนเนี้ย
อ๋อ
ก็คือชีวิตดีขึ้น
คือพูดง่ายๆว่า
คือมั่นใจในตัวเองมากขึ้น
ไม่ต้องใส่แว่นก็สามารถดำเนินชีวิตได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้อ๋อ
เราสบายขึ้นชีวิตดีขึ้นคือคือไม่วิตกกังวลว่าแว่นอยู่ไหนต้องพกแว่น
ครับ อืมอืม ไม่สงสัยเหรออาจารย์พิเชษเอาอะไรให้กินเนี่ย
ตอนแรกสงสัยค่ะ
เออ
แต่พอพอเป็นผลอย่างนี้ใช่ไหมคะทำให้เราเข้ามาค้นคว้าหาข้อมูลเพิ่มขึ้นจากอาจารย์ดอกเตอร์พิเชษฐ์
อื มอืมอืม พอเข้าใจหลักการมันก็ก็มาค้นคว้าเพิ่มเติม
ที่มีการบรรยาย ค่ะ ใช่ค่ะก็เข้าใจ
นะครับ ก็จะได้ประจักษ์แล้วก็ได้ความรู้ไปด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับเอาล่ะทุกวันนี้ก็เนื่อง
แล้วก็ต่อเนื่องค่ะ
โอ้ดีมากมีปัญหาเรื่องต้อกระจก
ค่ะคือปกติเนี่ยเอ่อพี่จะต้องไปหาหมอเป็นประจำเพราะเนื่องจากมีโรคเบาหวานความดัน
เมื่อไหนเมื่อไหร่ฮะ มีทั้งเบาหวานมีความดัน
แล้ว ค่ะแล้วก็มีอาการตาผ้ามัวมาประมาณสามสี่เดือนแล้ว
อ่าฮะ
แล้วก็ไปเวลาไปรับครั้งหลังสุดนี้ไปรับยามันเป็นมากจนกระทั่งต้องบอกคุณหมอประจำที่รักษาเบาหวานความดันอยู่
ครับ อืม
คุณหมอก็เลยบอกว่าเอออย่างนั้นเดี๋ยวจะส่งขึ้นไปห้องตานะไปตรวจดูซิเบาหวานขึ้นตาหรือเปล่ารู้สึกว่ามันรำคาญมาก
ไม่ดีขึ้น
เพราะว่ามันหยอดน้ำตาเทียมแล้วผ้ามัวยิ่งขึ้น
อืม
แล้วเหลือบตาลงต่ำแล้วหนังตาหนักๆทำให้เรารู้สึกรำคาญมาก
ครับ
ก็เวลาดูทีวีนี่ก็ยิ่งชัดไม่มากพอแล้วหลับปิดตาข้างขวาแล้ว
อืม
ก็ข้างซ้ายนี่เหมือนเกือบจะเห็นภาพไม่ไม่ได้เลย
อุ้ย
อ่านหนังสือจากทีวีไม่ได้ท่านตรวจปุ๊บเดียวอะเธอเป็นตาต้อกระจกแต่ก็ยังไม่ถึงขั้นลอกได้ต้องรออีกสักระยะเดี๋ยวกระทบตาดำนะ
อืม อืม
มันมาเช็คบ่อยๆแล้วคุณหมอลอกได้เมื่อไหร่จะ นัดให้มาลอกออก
คือคุณหมอบอกว่าวิธีการรักษาคือต้องลอก
ต้องลอกออกอย่างเดียว
ลอกต้อออก
ลอกต้อออกค่ะ
แล้วแล้วก็จะดีขึ้น
แล้วก็จะดีขึ้น จะอาการผ้ามัว หรือหนักหนังตาหนักๆนี้จะหายไป ต้องลอกตาต้อออกอย่างเดียว
หลังจากนั้นคุณหมอให้ยาหรือว่า
คุณหมอให้ยามาหยอดเป็นยานำเข้า ซึ่งคุณหมอบอกว่ายาตัวนี้มันแพ้ได้ คุณเอาไปหลอดเดียวก่อน แล้วถ้าเผื่อหมดแล้วมา
<laughs>
มาใหม่ หมดแล้วค่อยมาใหม่
ใช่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 
ก็กำลังจะไปเอาหลอดที่สอง ก็พอดีเมื่อวันที่เจ็ดตุลา มีคนแนะนำมาให้รู้จักกับงานวิจัยของแอปโก้ค่ะเริ่มใช้คืนนั้นเลย
ครับ
วันนั้นคืนนั้นกลับไปงดงานประจำงานทุกอย่างเลยนะคะ
ครับ
ยาที่คุณหมอให้หยอดก็ไม่หยอด
อืมอืม
เพราะเราอยากจะพิสูจน์ตัวงานวิจัยแอปโก้ด้วยอะค่ะ
โอ้โห
เพราะถ้าหากเราหายนี่ยังมีเพื่อนๆอีกหลายคนที่เราจะแนะนำจนกระทั่งห้าวันผ่านไปสิ่งแรกที่พบได้คือเยื่อตาเรามันบังตาเราอยู่เนี่ยค่ะ
เออ ครับ อ๋อที่เรา
มันมันมันมากแล้วหามากจนเหมือนกับเรามองเป็นใยสำลีละ
เหมือนเหมือนเป็นเยื่ออะไรที่มันบังอยู่
มันมันไม่ใช่ไม่ใช่เป็นหมอกจางๆนะคะ แต่มันเป็นใยสำลี
อ๋อ
แล้วก็เราก็รู้สึกว่ามันจางลงอะค่ะ เราก็ทานต่อไปจนเข้าสองสองสัปดาห์นะคะสองสัปดาห์
อืม
รู้สึกว่าไอ้ใยสำลีที่มันบางหนาๆอยู่นั้น มันจางลงมากเลย เกือบเกือบเกือบครึ่งเลยค่ะ
อืม
พอผ่านไปได้ประมาณหนึ่งเดือนเศษ ไอ้ใยสำลีนั้นน่ะแทบจะหมดไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย เหลือแต่ฝ้าจางๆนิดๆ
โอ้
แล้วอาการที่เราเหลือบตามองต่ำแล้วหนักๆอย่างเงี้ย
หนักหนัก
อาการนั้นหายไปเลย
รู้สึกเห็นถึงความแตกต่าง
รู้รู้รู้สึกเลยว่าเราเห็นทีวีภาพคมชัดขึ้น พี่เนี่ยทานงานวิจัยของแอปโก้เนี่ย
ครับ
ยังไม่ทันหมดขวดเลยนะคะ
อืม
แล้วอาการของพี่เนี่ยดีขึ้นขนาดนี้เนี่ยพี่คาด <laughs> พี่คาดไม่ถึงจริงนะฮะ
ครับครับ
มันเป็นอะไรที่แบบคาดไม่ถึงอะ
อ๋อวิเศษอืม
แล้วเราก็แล้วเราก็ไม่คิดว่า ตัวนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ยาที่เขาเขียนว่ารักษา
อืม
แต่แต่ว่ามันทำให้อาการของเราเนี่ยดีขึ้นและพี่ต้องยอมรับว่างานวิจัยของแอปโก้นี่
นะฮะ
ดูแลได้อย่างรวดเร็วที่เราคาดไม่ถึง
ฉันมีความสุข
สนับสนุนโดย
มีความสุข
สร้าง
ผู้สูงอายุมักมีปัญหาสุขภาพของดวงตาที่เสื่อมลงไปตามอายุที่เพิ่มขึ้น อีกทั้งในปัจจุบัน วัยทำงานและวัยรุ่นมีการใช้คอมพิวเตอร์และสมาร์ทโฟนเป็นเวลานานๆ ทำให้เกิดความเสื่อมของดวงตาเร็วยิ่งขึ้น หลังจากที่แอปโก้ได้แนะนำผลิตภัณฑ์สำหรับถนอมดวงตาได้เพียง สี่ สัปดาห์ มีผู้ใช้และพึงพอใจอย่างมาก แอปโก้จึงได้จัดงานเปิดวิสัยทัศน์เพื่อทัศนวิสัยที่ดี มิติใหม่ของการถนอมดวงตา เพื่อให้ผู้ที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์และมีปัญหาเกี่ยวกับดวงตาได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ โดยในงานนี้มีผู้ให้ความสนใจและมีผู้อาสาเข้ามาเล่าประสบการณ์ของตนเองเป็นจำนวนมาก เรามาฟังประสบการณ์ส่วนหนึ่งของท่านเหล่านี้กันค่ะ
เป็นคนที่ใช้สายตาเยอะ เมื่อก่อนนี่จะทำงานพวกงานฝีมือขายอะค่ะ
อืม
พวก
ใช้การประดิษฐ์ประดอย
ดอยใช่ค่ะ ใช้สายตาแล้วก็จะชอบทำงานตอนกลางคืน
อ่า
เพราะทำตอนกลางคืนนี่จะได้งานเยอะกว่าตอนกลางวันค่ะ
ทำไมต้องทำกลางคืนนะฮะ
เพราะตอนกลางคืนมันจะสบาย
เงียบ
มันจะเงียบจะมีสมาธิมากกว่าใช่ค่ะ
แต่มันมืดนะฮะ
มันมืดเพราะฉะนั้นจึงทำให้สายตาเสียเร็ว
อ๋อ
คือมันจะปวดจะปวดตาง่าย จะพร่าตาง่ายก็การมองก็จะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ก็จะเบลอเร็ว
อืม
คือมองมองไปประมาณสักสามสิบนาทีสี่สิบห้านาทีนี่ก็จะเบลอ พอเริ่มเบลอเราก็จะขยับขึ้นไปเรื่อยๆ แต่จะไม่ใส่แว่นจะใช้การโดยการขยับมือออกไปอะค่ะ
อ๋อคือระยะใกล้เนี่ยไม่ชัด
<laughs> ค่ะ ไม่ชัดแล้วเราก็ขยับ
ต้องค่อยๆยื่นไปเรื่อย
ค่อยๆยื่นยื่นยื่นจนสุดแขนมองไม่เห็นถึงไปตัดแว่น
ๆครับ
ดูในการในการหนึ่งเขาบอกถ้าถ้ามันมีวุ้นอ่ามีอะไรที่อยู่ในตาเป็นเหมือนเป็นหยากไย่หรือเป็นจุดอะไรในตาเนี่ยอาจจะเป็นโรควุ้นตาเสื่อม
อืมอืม ซึ่งก็เป็นด้วยเรา
ซึ่งก็เป็นค่ะ
ทั้งสายตายาวแล้วก็มองแล้วเหมือนมี
แล้วก็วุ้น มีหยักไย่มีอะไร
เยื่อหยักไย่
ค่ะ มีลูกน้ำลอยในตาไปมาไปมา
เป็นสองข้างหรือข้างเดียวครับ
สองข้างเลยค่ะ
เยอะไหมฮะ
ตอนที่ไปหาหมอนั่นคือเรามองไปนี่มันจะมีประมาณยี่สิบสามสิบนะคะ มันจะหนาๆเป็นลอยไปลอยมาเป็นจุดๆยี่สิบสามสิบเส้นนะคะอืม
อืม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 ก็ก็มองตอนไหนก็เห็นตลอด
ก็เห็นค่ะ เห็นค่ะ แล้วมันจะรำคาญ โดยการมองก็คือมันจะไม่ชัด มันจะเหมือนมีอะไรไปจุดตลอดเลยอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ไปเขี่ยอะไรก็ไม่ออก ล้างตาก็ไม่ออกไม่หายอย่างเงี้ยค่ะรำคาญสร้างความรำคาญให้
อ่าฮะ รำคาญ คือไหนจะต้องใส่แว่นเพราะว่าสายตายาวขึ้น
ค่ะ
แล้วไหนจะต้องมีอะไรมาบดบังทำให้มองแล้วมันไม่ไม่ใสไม่สวยเหมือนสมัยก่อนที่เรามองนะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เริ่มรู้สึกเลยไหมว่าดวงตานี่สำคัญ
เริ่มรู้สึกมากเลยค่ะ ไปหาหมอหมอก็บอก ถ้าเป็นแล้วไม่มีทางหายค่ะ นอกจากหยอดตาเทียมแล้วก็คือมันก็จะเป็นมากขึ้นเรื่อยๆ
อืม อืม
ค่ะ
สุดท้ายแล้วก็ต้องใช้งานวิจัยของอาจารย์พิเชษฐ์
ใช่ค่ะ อยากลองเรื่องวุ้นค่ะ
เออ
เพราะว่าเราเป็นวุ้นหนัก เพราะว่ามันมันเริ่มหนาขึ้นค่ะ ทดลองไปประมาณสักห้าวัน
อืม
ความแจ่มใสความใสของตาเราอ่ะจะชัดขึ้น แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คืออ่าแพ้แสง
ก็เป็นอาการที่เกิดจากวุ้นในตาเสื่อม
ใช่ค่ะ
อืม
แพ้แสงประเภทที่แบบเดินไปแล้วเหมือนมีดาวมีอะไรมายิบยับยิบยับยิบยับอย่างเงี้ยเลยค่ะ
ครับ
ทานวิจัยผลงานวิจัยแอปโก้ไปเนี่ยความจางของวุ้นจะจางลง
อืมไอ้หยักไย่นั้น
จะจางลงค่ะ
อ๋อ
จากที่เคยมียี่สิบสามสิบนี่ก็จะลดลง
บางลง
บางลง
เอ
แล้วก็การแพ้แสงก็จะลดลงก็คือ
อ สู้แสงได้มากขึ้น
ใช่ค่ะจะเราเราดูจากที่ว่าเราเดินไปแล้วเราหลับตาบ่อยตอนนี้ไม่ค่อยหลับตาแล้ว
ครับ อืมอือฮึ
ก็คือ
แล้วสายตายาวล่ะ
สายตายาวดีขึ้นค่ะดีขึ้นค่ะ
ช่วยไหม ดีขึ้นนะ
จากที่เราจะต้องไปเปลี่ยนแว่นเพราะใส่แว่นแล้วยังต้องแบบสุดแขนแต่ตอนเนี้ยไม่ไม่ถึงขั้นนั้นแล้วค่ะตอนนี้
ยังไม่พอนะฮะ เอ่อ
ลดกลับมาแบบ
ระยะปกติแล้ว
ระยะปกติแล้วก็คือถ้าตัวใหญ่ขึ้นไม่ต้องใช้แว่นแล้วตอนนี้
อืมอืม
ขนาดตัวขนาดนี้ก็มองเห็นเป็นเป็นตัวอักษรแต่ว่าไม่ไม่ไม่แจ่ม
ครับ
แต่ยังเป็นเห็นตัวอักษรยังอ่านได้ดีดีกว่าเมื่อก่อนเยอะเลยค่ะ
ก็ยังดีนะ อ่าซึ่งเชื่อว่าถ้าทานต่อเนื่องไปก็อาจจะช่วยทำให้อาการเนี้ยกลับมา
ค่ะ อาจจะไม่ต้องใส่แว่นเลยก็ได้ค่ะ
นั่นนะ
นะ
คุณเปรี้ยวนะครับคุณเปรี้ยวสวัสดีครับสวัสดีครับคุณเปรี้ยวมีปัญหาเรื่องของวุ้นในตาเสื่อม
ค่ะ สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ทราบสาเหตุไหมฮะว่าเป็นเพราะอะไร
เอ่อ เท่าที่ไปหาคุณหมอมาก็น่าจะใช้สายตาเยอะ
ใช้สายตาเยอะจากการมอง
ใช่ทำงานมอง เพราะว่าด้วยงานที่เราทำอยู่เนี่ย เราต้องอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ตลอดเวลา ก็ทำงานตั้งแต่เช้า เก้าโมงยัน สามทุ่มเกือบทุกวันน่ะค่ะ
โอ้โหเก้าโมงถึงสามทุ่มไม่มีแอบพักสายตาเลย
ใช่ ไม่มีค่ะ
กลัวตกงานไหมฮะ
กลัวค่ะ <laughs> ค่ะ
กลัวตกงานก็เลยไม่กล้านะฮะ แต่จริงๆก็คือมันอยู่ที่กล้ามเนื้อตาของแต่ละคนไม่เท่ากัน
ใช่ ใช่ค่ะ
คุณหมอบอกว่าเป็นเพราะใช้สายตาเยอะ
ใช่
พักผ่อนน้อย
ค่ะ
ก็เลยทำให้มีในการวุ้นในตาเสื่อม
ก็ วุ้นตาเสื่อม ใช่ค่ะ
แล้วท่านให้การรักษายังไงฮะ
ก็ตอนไปหาเนี่ย ไปหาถึง สอง ครั้งนะคะ
อืม
แล้วก็เวลารักษาก็คือแค่หยอดน้ำตา หยอดยาขยายม่านตาค่ะ เพื่อตรวจดู
อืม
พอตรวจเสร็จก็บอกว่าเป็นวุ้นในตาเสื่อม แต่ว่าไม่ได้ให้ยา แล้วก็ไม่ได้บอกวิธีการรักษาค่ะ เริ่มจากเป็นจุดดำๆก่อน
เป็นจุด
เป็นจุดสีดำก่อน แล้วก็มีหยากไย่นิดนึง
อือฮึ
ก็ไปหาครั้งแรกแล้วหมอนัดอีกทีอีกสองอาทิตย์ตัวหยากไย่มันก็เริ่มเยอะขึ้นน่ะนะคะ
ครับ อือฮึ
แล้วก็เลยถามคุณหมอว่าแล้วไม่มีวิธีการรักษา หมอบอกว่าก็ไม่มีให้เราสังเกตอาการเอาเอง
ครับ
ก็คือถ้ามีสายฟ้าแป๊บๆเนี่ยต้องรีบไปหาหมอทันที แสดงว่าเริ่มมีอาการของจอประสาทตาเสื่อม
โอ้ อ๋อมันเป็นผลต่อเนื่อง
เป็นผลต่อเนื่องใช่ค่ะ
ก็คือถ้าวุ้นในตาเสื่อมแล้วปล่อยทิ้งเอาไว้
ใช่ค่ะ
จะทำให้จอประสาทตาเสื่อม
เสื่อมใช่ค่ะ
นั่นหมายความว่าถ้าจอประสาทตาเสื่อมจะ
จะทำให้มีโอกาสตาบอด
ยาก็ไม่มี
ใช่ค่ะ
วิธีรักษาก็ไม่มี
ก็ไม่มี ใช่ค่ะ
<laughs> จะทำยังไงล่ะเพราะไหนถึงผลต่อเนื่องที่มันจะเกิดขึ้นร้ายแรงขึ้นไปอีก
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วเราเองก็ต้องใช้สายตาตลอดเวลาด้วย พอได้มารู้จักงานวิจัยของแอปโก้นะคะ ตอนนี้ก็มี เพิ่มเรื่องตาเข้ามาด้วยใช่ค่ะ
เรื่องสายตาเข้ามาอ่าฮะ
ก็ เราก็เลยทดลองใช้ เพราะว่ายังไงมันก็ไม่มีทางรักษาอยู่แล้วถูกไหมคะ
ครับ
เราก็ลองใช้ดูใช้ไปห้าวันนะคะตัวจุดดำๆกับตัวหยักไย่ที่มันมีอยู่มันก็หายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอะค่ะ
ห้าวันเท่านั้น
ใช่ค่ะ
ห้าวันกับการรับประทานแคปซูลเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ทำให้หายไปเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ
มันดูเหลือเชื่อนะ
ใช่ค่ะ
ไม่ตกใจเหรอฮะ
อืมไม่ตกใจอะค่ะเพราะว่าเรารู้จักงานวิจัยของ แอปโก้ อะค่ะแล้วก็ศึกษาว่าเขามีงานวิจัยจริงๆมีนักวิทยาศาสตร์เนี่ยค่ะแล้วมีการทดลองแล้วท่านอาจารย์พิเชษฐ์เขาก็ศึกษาเรื่องนี้มาเป็นเวลานานมาก
อ๋อ ครับ จากห้าวันมาถึงตอนนี้กี่วันแล้วฮะ
ตอนนี้ใช้มาที่เห็นผลมันหายไปเลยสิบห้าวันนะคะก็คือตอนนี้จุดดำๆหายไปเกือบหมดเลยถ้าไม่แล้วถ้าเราไม่
อืม
แล้วตัวหยักไย่ก็หายไปหมดเลยอะค่ะ
ทั้งทั้งที่ยังต้องทำงานเหมือนเดิม
ใช่ค่ะเดิม
ทำงานตามปกติเช้าถึงสามทุ่มเหมือนเดิม
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่สายตานี่กลับมา
คือตัวใช่แจ่มใสขึ้นค่ะที่เห็นชัดขึ้นคือเมื่อก่อนเวลาใช้สายตาเยอะๆนะคะอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์เนี่ยเราจะแสบตาแต่เดี๋ยวนี้การอาการแสบตาก็น้อยลงด้วยค่ะ
แจ่มใสขึ้น อืม ครับ มั่นใจไหมว่าไม่มีสารเคมีหรือฤทธิ์ ข้างเคียงจากยาตัวอื่น
มั่นใจค่ะ
มั่นใจด้วยนะฮะอ่า
ค่ะใช่
ปัญหาของตาที่เกิดจากความเสื่อมตามธรรมชาติ นักภูมิคุ้มกันเขาพบว่าเกิดขึ้นจากการสร้างเม็ดเลือดขาวที่ก่อการอักเสบมากเกินไป ก็คือทางฝรั่งเขาเรียกว่า pro-inflammatory cytokine หลั่งมากเกินไปมันมันหลั่งมากเกินไปมันทำให้เกิดความเสื่อมนะครับ สารที่หลั่งมากเกินไปก็ interleukin วัน beta interleukin หก interleukin สิบเจ็ด ที เอ็น เอฟ alpha และ interferon gamma แอปโกแคปคือนวัตกรรม นวัตกรรมของวิทยาศาสตร์ของแอปโกนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เกิดขึ้นจากเสริมประสิทธิภาพของสารสกัดมังคุดงาดำถั่วเหลืองบัวบกและฝรั่ง เรามีการวัดไว้ชัดเจนว่าวันที่ สิบห้า นะครับ ส่วนที่ลดลงไปเนี่ยครับสูตรเหล่านี้ฮะไอ้ที่ชี้อยู่เนี่ยครับคือสารที่ลดไปเมื่อเปรียบเทียบกับสีชมพู สีชมพูก็คือคนที่กินแคปซูลแป้ง แต่คนที่กินแคปซูลสีชมพูเข้มของเราก็จะลดลง เหลือน้อยมากนะฮะเหลือน้อยกว่าเดิม เพราะฉะนั้น อาการผิดปกติของตา ลดลงด้วย แล้วเมื่อเราพบ มีการวัดแล้ว เราก็จะพบว่าหลังจาก สิบห้า วัน ตัวที่ทำให้มีปัญหามาก ๆ คือ ที เอ็น เอฟ alpha ลดลง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ Anti ที เอ็น เอฟ เนี่ยเป็นยาที่เขาพัฒนาใช้สำหรับฉีดเข้าตานี่แหละนะเพื่อไม่ให้มี ที เอ็น เอฟ มันมากเกินไปของเรา สิบห้า วันมันเหลืออยู่แค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เราก็จะมี สูตรอีกสูตรหนึ่งให้ใช้ควบคู่กันไปก็คือใช้น้ำมังคุดของเรา ซึ่งเราเรียกว่า แอปโก Essence นะครับ สิ่งที่เรากำลังพูดถึงนะครับ การทดลองของเราในวันที่ สิบห้า วันละซองนี่นะครับวันละซองรับ สามร้อยมิลลิลิตร นะครับ สิ่งที่มันมีมากเกินไปที่เราอยากจะลดลงเนี่ยนะครับ พบว่าเมื่อเปรียบเทียบกับคนที่กินน้ำนะฮะ สีสีน้ำเงินนะครับก็จะลดลงนะครับเช่นเดียวกันนะฮะเห็นว่า ที เอ็น เอฟ alpha interferon gamma interleukin หนึ่ง beta interleukin หกแล้วก็ interleukin สิบเจ็ด ลดลงทั้งนั้นเพราะต้นเหตุที่ทำให้เกิดความเสื่อมลดลงทั้งนั้นเพราะฉะนั้นมันจะทำให้มีความสามารถในการถนอมดวงตาได้อย่างมีประสิทธิภาพแต่มาดูตัวสุดท้ายครับ interleukin สิบแปด เพิ่มขึ้น ขณะที่ทุกๆทุกๆสารที่หลั่งจากเม็ดเลือดขาวมันลดลงซึ่งเป็นสารเหล่านี้ทำให้เกิดความเสื่อมแล้ว interleukin สิบแปด เพิ่มขึ้นมาโอกาสของการถนอมตัวของน้ำมังคุด APCO Essence เนี่ยนะครับ ไอสารสีส้มแถวสีส้มแถวแรกนะครับหลังจากที่ใช้ไปสิบห้าวันมันจะมีการลดลง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่หลั่งเยอะเกินไปในคนที่มีปัญหาตาเสื่อม ตัวที่ ไม่ลด คือ interleukin สิบแปด เพิ่มขึ้นมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในวันที่ สิบห้า นะฮะ จากการที่ใช้น้ำมังคุดของเราก็เราก็จะสามารถถนอมดวงตาไม่สูญเสียการมองเห็นจากอาการจอประสาทเสื่อม ชนิดเปียกได้เพราะมีการเพิ่ม interleukin สิบแปด ขึ้นมาจอประสาทตาเสื่อมเนี่ยเดิมทีเราจะมีวิธีการรักษาโดยใช้ยิงเลเซอร์เข้าไปที่เส้นเลือดนะครับไม่ให้มันเลือดไหลออกมาตอนระยะหลังก็เนื่องจากว่ามันมันเป็นวิธีการที่ไม่สะดวกอะนักวิทยาศาสตร์ก็พยายามที่จะพัฒนาวิธีการใหม่ก็คือไปใช้สาร interleukin สิบแปด ซึ่งเขาก็พบว่าสามารถฉีดเข้าไปในเส้นเส้นเลือดไม่ต้องฉีดเข้าตาแล้วนะครับฉีดเข้าไปในเส้นเลือดก็จะสามารถแก้ไขปัญหาในลักษณะเดียวกันได้นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้ครับ การเพิ่มที่ interleukin สิบแปด ด้วยการดื่ม APCO Essence ยิ่งเป็นวิธีการที่สะดวกและปลอดภัยและประหยัดมากกว่าหลายสิบเท่าแน่นอนก็เรา
ฉันมีความสุข
สนับสนุนโดย
มีความ